สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะเอ็ดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะวันนี้เราก็มาตามต่อแนวทางสูตรหวยลาวนะคะของพ่อเฮง ของเซียนใหม่นะคะก็เข้าเต็มๆนะคะเจาะหกแปดของพ่อเฮงเข้าสามหาหาสามนะคะผู้ชม เราก็มาดูกันต่องวดนะคะว่าเลขเด่นเลขวิ่งเลขลูดนะคะแนวทางของพ่อเฮงจะให้ ตัวไหนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะเราก็มาต่อกันนะคะหวยลาวสูตรหวยลาวพ่อเฮงนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะคะ งวดงวดวันที่สามสิบเอ็ดนี่ชุดหน่อยตัวนะคะ ก็เข้ามาตลอดนะคะของพ่อเฮงนะคะสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะเป็นหลักนะคะ แล้วก็เข้าหาหลักสิบหลักหน่วยบ่ได้เข้ากะเอาไปเบิ่งเป็นแนวทาง ก็ยังดีกว่าบ่เขาก็ยังมีเว้นงวดแล้วก็เข้าเข้าติดต่อกันนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมกะของพ่อเฮงนะคะเข้า ของคนชุดเต็มนะคะงวดที่ผ่านมาบอกอันนี้ของของเซียนใหม่นะคะของเซียนใหม่เขา ของเซียนใหม่เข้าหกแปดเต็มๆนะคะ แล้วก็ของพ่อเฮงเข้าตัวกลับนะคะห้าสามแล้วก็เด่นห้านะคะสามห้าห้าสามนะคะ เด่นห้ากับสามนะคะ งวดนี้ของพ่อเฮงชุดหน่อยตัวด้วยค่ะท่านผู้ชม เป็นงวดวันที่ นี่ยี่สิบเก้านี่งวดวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ สามสิบเอ็ดก็จะมีหกคู่เด่น เน้นๆนะคะ อ่านี่ก็เป็นตัวรองนะคะส่วนมากของพ่อเฮงถ้าเกิดเขาก็จะถ้าเกิดชุดหกตัวก็จะเอาตัวแรกนะคะ เด่นเก่ากับหาสองตัวคอรอดนะคะผู้ชมงวดเลย ท่านผู้ชมก็ พิจารณานะคะ ของพ่อเฮงนะคะก็มีหน่วยนะคะหลักหน่วยก็มีหนึ่ง มีแปดมีสี่มีแค่สามตัวนะคะเพราะว่าหนึ่งมาชนกัน อ่าเก้าแปด เก้าแปดเก้าแปดแล้วก็เก้าหนึ่งมาชนกันสองตัวนะคะ ก็จะเหลือตัวเด่นๆเน้นๆนะคะท่านผู้ชมห้าหนึ่งห้าแปด ห้าสี่นะคะเก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าสี่นะคะส่วนตัวเด่นเด่นวิ่งเด่นวิ่งนะคะเด่นเก่ากับหานะคะผู้ชมเนาะนะคะชื่นชอบของพ่อเฮงนะคะก็ตามนะคะ ไม่ชอบเราก็ ข้ามไปนะคะ แล้วก็มาต่อกันของที่เซียนใหม่นะคะของเซียนใหม่ก็ให้แนวทางมา <laughs> เพิ่นว่าอันเลขข่อยบ่เข้างวดนี้ข่อยสิเศร้าให้แนวทางเพิ่นว่าท่านผู้ชมเจาะเข้าจ่อยนะคะ หกแปดเลยนะคะของเซียนใหม่นะคะ ของเซียนใหม่นี่ยังพันเขียนอยู่จ้ะนี่ของเซียนใหม่ยังไม่เขียนเลยโอ้ยสอดจ่อย ว้าโอ้ยหาวนอนแล้วของเซียน เซียนใหม่ เด่นหาร่องเจ็ดตัวนี่ เอามือมามาคือกัน อ่ะมาดูกันต่องวดว่าเซียนใหม่จะเข้าต่องวดบ่นะคะท่านผู้ชมเนาะ อ่าเพิ่นว่าเพิ่นกา ตัวเด่นนะคะห้าเก้ากับเจ็ดสามเด้อนะคะงวดนี้ ตัวกันให้มาสามตัวพุ่นนี้ท่านผู้ชมงวดนี้ เพราะว่ามีเพิ่นให้ตะเลขเบิ่นมาแม่ อ่าตัวกันนะคะให้ห้าเจ็ด ห้าห้าและเจ็ดเจ็ดนะคะ เจ็ดห้าห้าเจ็ดเด้อตัวเด่นนะคะ เด่นตัวกันนะคะ อย่างนี้สามตัวให้มาหนึ่งคู่นะคะหนึ่งคู่สี่หาเก่านะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เซียนใหม่ได้ท่านผู้ชม อ่ะนะคะก็ชื่นชอบของเซียนใหม่ก็พิจารณานะคะมาชนกันบอกก็ของพ่อเฮง อ่ามาชนกันที่เลข เลขยังล่ะ ของพ่อเฮงมีเก่าบ่มีเจ็ดเก่านะคะผู้ชมก็มีหาแปด ห้าเก้านะคะตัวเด่นนะคะ อ่ะ อ่ะก็ขอมีโชคมีลาภนะคะเฮงๆปังๆกันต่องวดนะคะแล้วก็ ไปดู ของเซียนๆนะคะสวัสดีค่ะ